ทำอาหารให้ตังตัง เราก็มาเลือกซื้ออกไก่ที่ไทยฟู้ดค่ะ ซื้ออกไก่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาเลือกซื้อผักกันต่อ ผักวันนี้เราใช้แค่สามอย่างพอ มีผักกาดขาว แครอท แล้วก็ฟักทอง
เป็นการทำอาหารครั้งแรกให้ตังตัง ตังตังไม่ชอบกินอาหารสำเร็จรูปก็เลย ลองทำอาหารครั้งแรก เอาหนังออก
เตรียมของเสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปเตรียมตัวทำกันได้เลย ก็จะใส่อกไก่ลงไปก่อนนะคะ ปิดฝาจนไก่สุก ทำอาหารให้น้องหมานะคะ เราจะไม่ปรุงเลยค่ะ เปิดฝาเช็คเนื้อไก่ที่เราใส่ลงไปนะคะ ว่าสุกดีแล้วหรือยัง ไม่สุกก็ปิดฝาต่อได้เลยค่ะ นี้จะเป็นขั้นตอนที่เราใส่แครอทและฟักทองแล้วนะคะ ปิดฝาแล้วเคี่ยวต่อได้เลยค่ะ ให้ฟักทองและแครอทสุกเข้าที่แล้วใส่ผักกาดต่อ แล้วก็ปิดฝารอเวลาเหมือนเดิมค่ะ ตอนนี้อาหารตังๆก็สุกได้ที่แล้วนะคะ น่ากินไหมคะ
แล้ว